อะไรนะสั่งเขาว่าไงนะ
เล่นชิวๆครับเล่นชิวๆเล่นเรื่อย
เฮ้ย ไอ้นั่นเอาเชือกมัดหน่อย เดี๋ยวถามก่อนดิชื่ออะไร
ผมชื่อมัดครับผมมัดนาเคียนครับ
มัดนาเคียนโอเค ชื่ออะไร
ชื่อฟุกจางกลางครับ
ช้างกลางอ๋อเด็กแถวบ้านผมเด็กแถวบ้านผม
พี่อยู่จางกลางด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
ชิบหาย
โอเค3 นาทีเริ่มไป
จะไม่มวยตืบเด็กไอ้เนี่ย
ไอ้ก๊อตอย่าใจหยุ่งยุ่งเหรอ
โอ้ย
เอาที่ถนัดเลย
โอ้ย
ก๊อตเอาที่ถนัดเลย
ถอยมา
เดี๋ยว เวกได้ยุ่งเลย
คือน้ำมันคือสนามโดนมัดแล้ว
จังหวะนั้นคือติดมุมแล้วต้องหาวิธีออกเอง
โอ้ยเกือบไป โอ้ย
ทุกอยู่ทุกเออ
เออ
อย่าเย็นเหนื่อย
เหนื่อยวันนั้นเหนื่อย
แบบอย่าเย็น
อย่าเข้าไปนะมิ โอ้ย
เออเออ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไประยะนะ
เออ เออ
โอ้ มันที่หาย
เอายกเลยปล่อยเขายกไปเลย จะได้แบบ
รู้นะต้องทำยังไง
จังหวะติดมุมแรงนี่
มัดเจอมวยในแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อน
จินตนาการว่าคือปีเพื่อนเลิฟที่อยู่ข้างหน้า
นึกถึงไงเพลงนั้นดีๆเต้นไปจัดมัน
นึกถึงคุณปิวไว้
เออ อ๋อเขาเคยไปจัดการคนอื่นด้วยเนี่ย เออมาที่นี่ดีกว่าจะได้แบบ
เออ
มีกติกาสนุกกว่า
อย่าทับเลยยกอย่าทับ
เออ
โอ้ย
อย่าทับ
เออ
ยกอย่าทับ
โอ้ย
กันไปกันมาด้วย
เออย
กอย่าทับยกรู้นะแกไงตบอย่างเนี้ย
โอ้ย
ยกอย่าทับ
มัดไหวไหมมัดเอาไหวไหม โอเค
ยกอย่าทับ
เอ
อ
ยกทุบอย่าทับ
โอ้ย
เออ
โอ้ย
เบรกก่อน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 
ไม่ดูรังหัวกันเลย
ไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจตอนนี้ไม่ตั้งใจ
เหนื่อยกันผม
เหนื่อยโอเคโอเค โอเคพอ
ได้ไกลก่อนหายใจไม่ทัน
ดูรังหัวมึง